ค่ะ
โลกถึงได้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเรื่องของ Carbon Credit เราไม่ได้หยุดปล่อยนะขณะที่เราไม่ได้หยุดปล่อยเราจะลดยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม ด้านการเกษตร
อืม
กับปัจจัยเรื่อง Carbon Credit ต่างๆเนี่ยค่ะ
อืมเราเรียกเรื่องของการปฏิรูปป่ากับเกษตรนะฮะยั่งยืนแล้วคุณถางป่า
อืม อา เออ
เลี้ยงวัวอันนี้ถือว่าเป็นการทำลายป่า
โอ้ ค่ะ
ข้าวโพดคุณมีการถางป่าปลูกข้าวโพดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าวัวคุณไม่ได้ทำอะไรป่า
อืม
ในอนาคตเนี่ยนะครับโลกมันจะบังคับประเทศไทยจะโดนบังคับให้ให้มีภาษีคาร์บอนขึ้นมา
วันนี้ The Farmer นะคะ ก็ยังคงอยู่กับพี่จิโร่นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวเข้มข้นขึ้นนะคะ เมื่อเราพูดถึงโลกของการเกษตรโอกาสของประเทศไทย ยังมีอีกหลายมิติ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมี keyword ที่ตลอดช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คือคำว่า Carbon Credit มันมีเรื่องราวของนักบุญแล้วก็คนทำบาปเขาจะมาลบล้างกันได้จริงหรือเปล่า และมีหลายๆคนนะคะกำลังเอ่อเข้าใจหรือว่ากำลังถูกชักจูงให้ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Carbon Credit footprint ต่างๆมากมายเลย แต่อาจจะยังต้องกลับมาทบทวนหรือเปล่าว่ามันถึงเวลาหรือว่าโอกาสนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนจริงๆกันแน่ วันนี้ต้องรบกวนขอองค์ความรู้จากพี่จิโร่อีกครั้งค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเจาะลึกเลย Carbon Credit นักบุญนักบาปที่เราพูดถึงกันเนี่ยค่ะ อยากให้พี่จิโร่ช่วยเรียบเรียงให้พวกเราเข้าใจง่ายๆสักหน่อย
เรานึกถึงเส้นยาวๆเส้นหนึ่งนะครับผม
ค่ะพี่
เส้นนี้นะครับในส่วนแรกเนี่ยนะครับเราครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะครับครึ่งหนึ่งก็คือ carbon footprint นะครับไม่ใช่คาร์บอนเครดิตทั้งหมดเป็น
อืม
carbon footprint เราพูดถึงคาร์บอน
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมของทุกอย่างในโลกนี้มันจะสร้างคาร์บอนขึ้นมาเขาเรียก
ค่ะ
carbon emission นะครับวิธีการคำนวณมันก็คือ
อืม
ซี โอ ทู equivalent หมายถึงว่าคุณสร้างแก๊สอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ แก๊สขึ้นมาที่ทำลายโลกนะฮะ
ค่ะ
แต่เขาบอกเขาแปลงให้เป็นเป็นอาจจะมีก๊าซมีเทนอาจจะมีก๊าซอะไรนะครับแต่ขอแปลงให้เป็นคาร์บอนอย่างเดียวเพื่อให้ประเมินง่าย
อืม ค่ะ อ่า
เพื่อเป็นประเมินตัวเดียวเพราะเขาเรียกว่า ซี โอ ทู equivalent ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือเทียบเท่าเอาตัวนี้เป็นตัวแปลง
ค่ะ อ่า
นะครับผมโจทย์ตัวแรกเขา carbon footprint ก็คือกิจกรรมคุณทำบริษัทคุณทำเนี่ยมี
ค่ะ
carbon footprint ออกมาเท่าไหร่
เช่นเรานั่งคุยกันอยู่นี่ก็คือสร้างและคาร์บอนฟุตปรินท์
เราเกิดคาร์บอนสร้าง carbon footprint ขับรถไปเนี่ยค่าคาร์บอนบริษัทเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยจะให้
ค่ะ
carbon footprint ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับผมในอดีตที่ผ่านมาไม่มีใครสนใจหรอกครับ
อยู่ อืม
เราเรียกตัวนี้ว่าแต้มบาปที่เมื่อกี้บอกนะครับเราทำบาปไปเนี่ยไม่มีใครสนใจนะครับผมแต่ตอนนี้คนเริ่มสนใจละกฎหมายเริ่มออกมาแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซี แบม ออกมาบอกเอ้ยคุณเนี่ยนะแต้มบาปเราไม่เท่ากันอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะต้นทุนเราก็ต้องไม่เท่ากันเพราะผมรักโลกมากกว่าคุณอ่ะประเทศไทยเราไม่รักโลกอ่ะเพราะหมายถึงว่าต้องมีการ
อ่า
certificate ขึ้นมาต้องตรวจสอบย้อนกลับมาว่าคุณมีแต้มบาปขนาดไหนเขาดูแต้มบาปเราพอเพียงกันคุณสามารถจะขายที่ประเทศนี้ได้มั่งแต่ต้องมีมาตรฐานในการรองรับพอสมควร
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นคือแต้มบาปนะครับผม
ค่ะ
นะครับบางคนบอกแต้มบาปเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นลักษณะของ low carbon economy
ค่ะ
บริษัทผมมีแต้มบาป low carbon economy นะฮะ
อืม ค่ะ
ผมสามารถจะ offset ได้คือผมมีแต้มบาปแต่ผมไม่สามารถจะลดแต้มบาปตัวเองอ่ะเราเลวอ่ะเราทำไม่ได้อ่ะสิ่งที่เราทำคืออะไรผมไปซื้อแต้มบุญคนอื่นมาได้ไหม
อืม <chuckles> อื
เห็นไหมก็เกิด Carbon Credit ขึ้นมาเพราะจะมีกลุ่มคนที่สร้างแต้มบุญแต้ม Carbon Credit เนี่ยนะแต้มบุญจากการปลูกป่า
ม ค่ะ อืม
ในการลดพลังงาน
ค่ะ
นี่ฉันเดี๋ยวนี้วันนี้นะฉันใช้พลังงานตัวนี้นะนะฉันเปลี่ยนหลอดไฟนะเป็น แอล อี ดี ขึ้นมาเนี่ยมันควรมีแต้มบุญไหมเพราะฉันทำดีขึ้นนิดนึง
อา ค่ะ
อ่ามันก็ยังบาปอยู่นะแต่ก็ยังดีขึ้นนิดนึงไอ้ขอส่วนต่างระหว่างความบาปความดีนั่นน่ะเป็นแต้มบุญ
อืม อืม
ตัวนี้เก็บเป็น Carbon Credit แล้วรวบรวม Carbon Credit ขึ้นมาขาย
ค่ะ
ขายคนที่ทำแต้มบาปเยอะๆมามาชดเชยกัน
อืม ค่ะ
นะครับในกระบวนการมันพูดง่ายๆนะแต่ในกระบวนการมันยากกว่านั้นนะครับผมกระบวนการมันต้องมีคำว่า
อืมๆ ค่ะ
methodology
อา
นะครับ methodology คือขั้นตอนวิธีการไม่ได้ทุกแบบนี่นะครับว่าฉันจะขอคาร์บอนได้หมด
ค่ะ อืม
ฉันบางตัวมันยังขอคาร์บอนไม่ได้เพราะมันยังไม่มี method ในการคำนวณคาร์บอนขึ้นมา
ค่ะ
นั่นคือโจทย์ที่มันต้องมี methodology ก่อนมันจะมี methodology ของผู้ผู้ออกมาตรฐาน
ค่ะ
มาตรฐานก็จะมีหลายมาตรฐานในโลกนี้นะเริ่มมาตรฐานประเทศไทยแล้วกัน T-VER แล้วก็มี
อืม ค่ะ
Premium T-VER
ค่ะ
นะครับยอมรับตลาดโลกไหมไม่ไม่มีใครเอาไม่มีใครยอมรับ
หมายถึงว่าตัว ม มาตรฐานการวัดแบบ T-VER ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถ
ก็ก็ขายในเมืองไทยแต่ไม่สามารถจะไปขายในต่างประเทศได้
อา ค่ะ
นะครับมาตรฐานในต่างประเทศก็คือ Verra Gold Standard หรือมีมาตรฐานอื่นๆที่โลกยอมรับนะครับผมอันพวกนั้นคือมาตรฐานที่ต่างประเทศเขาซื้อขายกัน
ค่ะ ค่ะพี่ อย่างงี้คนก็แอบถามสิคะว่า แล้วทำไมไทยไม่ใช้มาตรฐานเดียวกันกับระดับโลกล่ะคะ?
ก็อย่างที่บอกไงครับว่าก็คือทางที่ภาครัฐเนี่ยนะก็แจ้งว่าถ้าใช้มาตรฐานระดับโลกมันแพง
อืม
ต้องการจะช่วยก็เลยทำมาตรฐานเดียวกันแต่ประเด็นของเราก็คือเราทำมาตรฐานของไทยออกมาในต้นทุนที่ถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นวันนี้สำคัญคือมันขายได้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
เรื่องมาขายได้แล้วคุ้มไหม
อืม
เรามองถึงความคุ้มไม่ได้มองถึงว่าต้นทุนถูก
ค่ะ
คุณทำของถูกมาแล้วคุณขายไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเป็นความพยายามของรัฐในการพัฒนามาตรฐานของตัวเองผมถือว่าอันนั้นเป็นความพยายามแล้วกันนะครับผมในการตั้งโจทย์ให้ประเทศไทยมีมาตรฐาน
แล้วที่ซื้อขายกันอยู่ที่บอกว่าคนนั้นขายได้ เอ่อ ตันละ พัน สองพัน สาม อะไรอย่างงี้
ต้องถามก่อนว่าว่าว่าคุณทำมาตรฐานอะไรก่อน
ค่ะ
นะครับมาตรฐานเวอร่าคุณก็ขายในตลาดโลกราคากลางอยู่ประมาณ
อืม
สองพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่แต่ขายจริงราคากลางก็ราคากลางผมมีราคาทองราคานี้แต่ผมจะขายถูกกว่าได้ไหม
ค่ะ อืม อืม
ผมจะขายแพงกว่าได้ไหม
อา
เป็น voluntary market
ค่ะ
เรื่องออกมาในอนาคตเนี่ยนะครับโลกมันจะบังคับประเทศไทยจะโดนบังคับให้ให้ให้มีภาษีคาร์บอนขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
หมายว่าเรื่องอะไรครับตอนนี้เรากำลังมาใส่ใจในเรื่องนี้แล้วโลกถึงได้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเรื่องของ
ค่ะ
Carbon Credit เราไม่ได้หยุดปล่อยนะขณะที่เราไม่ได้หยุดปล่อยเราจะลดยังไงอะ
ค่ะ อืม
คือปัจจุบันเนี่ยเราแค่โตขึ้นในอัตราที่ลดลงยังยากเลย
คือเราต้องเปลี่ยนกิจกรรมตัวเองให้ได้ ถึงจะหยุดหรือลดการปล่อยได้
คราวนี้มันการเปลี่ยนกิจกรรมตัวเองเป็นเรื่องของการ invest กับการลงทุน
อืม
มันใช้เงินใช่ไหมบอกว่าพอคุณต้องเสียเงินนิดหน่อยคุณยังไม่ยอมเลย
ค่ะ ค่ะ
ยากมากที่จะเปลี่ยน mindset ของคนถ้าไม่บังคับเพราะโจทย์ตรงนี้มันเป็นโจทย์ของการบ้านที่ยากมากเรากลับไปสู่ภาคสองก่อนเมื่อกี้ที่บอกว่าในส่วนของ Carbon Credit เราต้องใช้วิธีไหนวิธีในการคาร์บอนเนี่ยผมบอกแล้วข้อที่หนึ่งคือต้องมี
ค่ะ
methodology ก่อน
ค่ะ
methodology ของ Verra อาจจะมันมี สิบหก สิบแปด อย่างที่สามารถจะเคลมคาร์บอนได้
ค่ะ
อันที่สองคุณต้องมีทีมพัฒนาเขาเรียกว่า พี ดี ดี
อือฮึ
พัฒนาเอกสารคือทำยังไงก็ได้เขียนให้มันเข้าใจเขียนให้มันรู้เรื่องว่าฉันทำตามมาตรฐานที่จริงๆเป็นเอกสารเนาะนะครับแล้วมี
ค่ะ ค่ะ อืม
validation เนาะมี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  verify กับมี validate นะครับผมเพราะคนที่เขียนจะต้องเป็นคนที่รับรองมาจากทางทางกระบวนการตัวนี้ process ด้วยแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับทางมาตรฐานที่เรายึดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามันผ่านเราก็จะได้ Carbon Credit ก็เป็น certificate ออกมาเห็นไหมครับแล้วก็ได้แต้มบุญขึ้นมาละ
อืม ค่ะ
ส่วนแต้มบาปเนี่ยเราทำมาตรฐานว่าฉันไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะ
อา
ฉันทำดีเท่าไหร่นะเห็นไหมมาตรฐานนี้
อืม
แต้มบาปนี่ขอเงินไม่ได้นะเขาไปขายไม่ได้
ค่ะ
แต่เป็นตัวพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นคนดีแค่ไหน
อา ค่ะ
ในการที่จะค้าขายกับยุโรปฉันจะค้าขายยุโรปได้คุณต้องมีมาตรฐาน แต้มบาปต้องไม่เยอะเกินไปนะอ่าฉันขายได้
อา ค่ะ
นะเปรียบเทียบ ซี แบม กันของแต่ละประเทศนะ
อืม
แต่ตอนนี้โดนโดนที่โดน ซี แบม ก็คือเรื่องของปูนนะเรื่องของเหล็กนะอุตสาหกรรมยังไม่โดนนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจในอนาคตอาจจะโดนกันหมด
อา โอ้ ค่ะ ถ้าเรากลับมา sector ด้านการเกษตร
อืม
กับปัจจัยเรื่อง Carbon Credit ต่าง ๆ เนี่ยค่ะ
อืม
มีผลอะไรกับ sector นี้ของเราบ้างคะ?
วันนี้เราเรียกเราเรียกเรื่องของการปฏิรูปป่ากับเกษตรนะฮะยั่งยืน
อืม อา ค่ะ
คือป่าอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ไม่พอ
ค่ะ
ต้องช่วยกับเกษตรด้วยนะครับผมมีการปลูกควบกันเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยการจะให้
อืม
Carbon Credit ที่สูงเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ต้องลดสารเคมี
อืม
แต่คำถามคือถ้าลดสารเคมีก็ผลผลิตออกมาต่ำ
ค่ะ
เพราะต้องหาตัวอื่นที่ชดเชย
ทำให้ได้ผลผลิตยังดีอยู่แต่ไม่ใช้เคมี
ดีอยู่แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช้ไม่ใช้สารเคมีในการในการทำเป็นปุ๋ย
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นโจทย์ที่ต้องท้าทายนักไบโอเทคโนโลยีในการทำนะครับเปลี่ยนแปลงคุณภาพดินดินในหลายจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีสานเนี่ยคุณภาพแย่มาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้มันคุณภาพดีให้มันเหมาะสมกับการปลูกป่า
ค่ะ
สายพันธุ์ต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงให้มันแข็งแรงอยู่ได้
อืม
ในทุกสภาพเนื้อออกมาทำยังไงให้ผลผลิตเป็นเยอะคุณปลูกต้นนึงคุณเสียเวลาไปห้าปีในการปลูกโกโก้นะครับทำยังไงให้โกโก้มันออกลูกดกเต็มต้นเลยทุกใบไม่มีมีแต่ลูกเลยใช่ไหมเคยเห็นในบางทีที่เขามีพัฒนาสายพันธุ์กล้วยหูใหญ่มากเลยกล้วยพันธุ์อะไรสักอย่างนึงเป็นการพัฒนาจีโนมให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันดีขึ้นต้านทานโรคได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใหญ่ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเราจะเราจะเป็นอาหารของโลกได้จริงๆเราต้องพัฒนาตรงนี้ให้มันไปถึงจุดที่ประมาณว่า maximize opportunity เราต้อง biohack มันให้ได้
อืม
นะครับ maximize โอกาสในการโตของมันในการผลผลิตของมันให้มันเต็มโลกให้ได้ทำไงล่ะครับต้องลงมาศึกษาตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ
biostimulant ต่างๆโอกาสทางน้ำซึ่งผมให้ทีมศึกษาอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญผมเชื่อว่ามันตอบโจทย์โลกของเกษตรในอนาคตผมทำเรื่องของป่าไม้นะผมผมอยากให้ป่าไม้โตเร็ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันทำยังไงที่จะให้เกษตรได้เพราะมันมันมันสู้ได้เหมือนกัน
ต้องเอื้อไปไปด้วยกัน
ใช่
อา
แม้ว่าเมืองไทยจะไม่สามารถจะคำนวณ Carbon Credit จากพืชเกษตรได้เพราะเราไม่มี
ค่ะ
methodology
ไม่มีเครื่องมือ
ไม่มีเครื่องมือเนี่ยมาวัดมัน
มาวัดมัน อืม
แต่ในต่างประเทศเขามีแล้วนะครับสาหร่ายเป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้
ค่ะ
Carbon Credit สูงมากเราเรียกว่า blue carbon
อา
ตอนนี้วิจัยเสร็จเรียบร้อยละ
โอ้
ผมพร้อมจะดำเนินต่อละเพราะป่าคาร์บอนนี่เป็นป่าชายเลนป่าชายเลนต้องขอสิทธิ์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียวมันจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
success ก็ต่อเมื่อคุณต้องเข้าใจสามอย่างมีไม้โกงกาง
อืม
แล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็มีหญ้าทะเล
ค่ะ อืม
เป็น ecosystem ตัวที่รวมกันให้เกิด blue carbon ขึ้นมาคำนวณ blue carbon ขึ้นมา
โอ้โฮ แต่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังวิกฤตเรื่องหญ้าทะเลมากเลยนะคะ
เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าโจทย์ที่สุดเรื่องของร้อนทำให้
โลกมันร้อน แล้วก็โจทย์เปลี่ยน ค่ะ
น้ำมันมีแคลเซียมมีอะไรที่สูงเกินไป
ค่ะ
ทำให้หญ้าอยู่ไม่ได้เพราะที่ผมออกแบบไว้เนี่ยนะเป็น bioreactor ขึ้นมาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ลดไอ้ตัวค่าเนี่ยแล้วก็ถ่ายออกมาก็คือเอาไปลอยไปลอยมาเพื่อลดค่า
อืม อา
ค่าตัวนี้
ไปลอยที่ริมในทะเลได้เลย
ใช่แล้วครับมันก็วนของมันมันใช้โซล่าแผงก็วนไปวนมาวนไปมาเพ้ราะโจทย์ของคำถามก็คือว่าเราต้องหาวิธีสิคุณต้องหาทางลดมันสิ
โอ อืม
หาทางลดมันได้ไงการปลูกหญ้ากับปลูกสาหร่ายก็ช่วยนะครับผมและตอนจบสาหร่ายก็จะกลายเป็นอาหารได้ด้วย
ค่ะ ตั้งแต่คุยกับพี่จิโร่มานี่คือสิ่งหนึ่งที่แบบเซอร์ไพรส์ตลอด พี่จิโร่จะเป็นคนที่สามารถทำไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยใช้เวลารวดเร็วแล้วก็ใหญ่ขึ้นใบต้นสักที่เมื่อกี้เราเห็นกัน คนไปยืนนี่ตัวจิ๋วไปเลย ก็แค่แค่ปีเดียว
ก็อย่างที่บอกอ่ะมันใบไม้เนี่ยมัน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  absorb คาร์บอนเนาะอาหารนะ
ค่ะ
ถ้าเราทำให้มันใบใหญ่ได้ล่ะเห็นไหมโจทย์คือจีโนม
อืม ก็มันก็กินได้เยอะขึ้น
มันก็กินได้เยอะขึ้นมันปากกว้างอ่ะมันโตเร็วขึ้นเนี่ยพอโตเร็วขึ้นคาร์บอนก็ได้มากขึ้น
โตเร็วอ่า โอ้
เพราะฉะนั้นโจทย์ที่สุดเราทำยังไงเราจะ biohack เลยที่ผมบอกเกมนี้เป็น game changer เนี่ยได้เนี่ยก็คือ biohack
ค่ะ พี่จิโร่บอกว่าการออกแบบป่า เห็นบอกว่าป่าที่จะปลูกเนี่ยมันจะสามารถควบคู่กับการทำพืชเกษตรอยู่ในนั้นได้ด้วย
ได้เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วออกแบบป่าเนี่ยในอดีตเนี่ยต้องการปลูกป่าเขาปลูกป่าสองเมตรสองเมตรสองเมตรเห็นไหมที่เต็มไปเลยเนี่ยปรากฏว่ามันแย่งกันสูงเพราะต้องแย่งหาแดดพอแย่งเสร็จแล้วตอนจบเนี่ยคุณต้องตัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
thinning มันออก
อืม
ตัด in between มันเพื่อให้มัน space มันกว้างขึ้นพอตัดขึ้นมาก็ขายไม่ได้เพราะไม้มันต้นเล็กมากเป็นต้นตะเกียบเนี่ยมันขายไม่ได้
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
กลายเป็นภาระในการตัดเป็นภาระต้นทุนคำถามคือแล้วจะปลูกถี่ไปทำไมอ่ะก็ปลูกห่างไปเลยสิไม้เนี่ยคุณคุณค่าของไม้อยู่ที่ความอ้วนของมันไม่ได้อยู่ที่ความสูงพอไม้คุณค่าเสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยเราก็สามารถจะปลูกพืชที่ไม่ต้องการแสงแดดเต็มที่ได้
อืม อืม
พืชเกษตรเยอะแยะไป
อาทิเช่นที่พี่เล็งไว้
โกโก้คาคาวคาคาวผลมันคือ
อ๋อ
future food นะนะ
เป็นหนึ่งใน เอ่อ เขาเรียกพืชเศรษฐกิจใหม่
พืชเศรษฐกิจใหม่คาคาวกาแฟอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกาแฟถ้าพัฒนาสายพันธุ์ที่มาปลูกต้นระหว่าง
ค่ะ
ระหว่างต้นนี้ได้เห็นไหมครับถ้าเราปลูกห่างๆมันจะเกิดพื้นที่สองส่วนส่วนที่เป็น
ค่ะ
horizontal กับส่วนเป็น vertical ทางซ้ายทางขวานึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราปลูกไร่หนึ่งเราปลูกปลูกห่างๆนี่ประมาณสักสี่สิบต้น
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีพื้นที่ไร่ยังค่าเหมือนเดิมเลยในการปลูกพืชอย่างอื่นแทรกเข้าไปได้นะครับสมมติเราปลูกโกโก้อยู่แถวหนึ่งปลูกกาแฟอีกแถวหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
เราสามารถจะเลือกเลือกไม้ที่ เหมาะสมกับตลาดของตัวเราเอง
อืมค่ะ
นะครับเราไม่ต้องให้เงาะราคาขึ้นรีบปลูกเงาะกันปีหน้าเงาะราคาตกก็ตายกัน
ค่ะ อืม
เราก็ปลูกเป็น strategic นะ
ค่ะ
เออเป็น strategy เลยว่าเราจะมีปีไหนจะมีมาตรฐานผลผลิตอะไรออกมาแล้วมันตอบโจทย์โลกยังไงอย่างเรามีรู้อีกสองปีเราจะมีโกโก้เยอะขนาดนี้เรามีตลาดยังไงรองรับได้เลยไม่ต้องมาลุ้นเอาว่าราคามันจะตกหรืออะไรเกิดขึ้น
อืม โอ้ ค่ะ น่าสนใจมาก ในมุมมองนักคิดแบบพี่จิโร่เนี่ยค่ะ สามปี ห้าปีที่มองประเทศไทยในมิติของเรื่องเกษตร แล้วก็บวกไปกับเรื่องคาร์บอน มันจะร่วม activity นี้กันไปได้ยังไงคะ
เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับเราต้องหา standard ที่ยอมรับเรื่องของพืชเกษตรก่อน
ค่ะ
ที เวอร์ ไม่ได้ยอมรับพืชเกษตรสมมติเราเวอร่ายอมรับพืชเกษตรใช่ไหมเอ่อเราดู
อ่า
methodology ในการประเมินก่อนว่าสามารถจะคำนวณได้หรือเปล่าหลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อต้นไม้ต้องการ basic มากต้นไม้ป่ากับไม้เกษตรเนี่ยมันต้องการเหมือนกัน
ค่ะ
เอ็น พี เค มีแค่สามตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับผม N อย่างไหน P อย่างไหน K มาอย่างไหนนะครับเราสามารถจะหาวัสดุธรรมชาติได้ไหมถ้าหาวัสดุธรรมชาติได้ตอนนี้ชาวบ้านก็ใช้ หมักนะในการหมักนู่นหมักนี่แล้วก็เอานี่มาทำเป็นปุ๋ยนะครับตัวนี้ดีครับผมการหมักก็คือการดึงเอาสารธาตุอาหารนะครับแต่ถ้าหลักๆนี่เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็น พี เค อยู่
อืม
หา biostimulant ตัวอื่นที่ไม่ใช่เป็นปุ๋ยเคมีก็จะดีกว่า
ค่ะ อืม
ในเรื่องของอาหารด้วยนะครับเมื่อไหร่ที่สามารถจะทำเป็นออร์แกนิกได้
ค่ะ อืม
คุณก็ได้ราคาดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าคุณปลูกคาคาวโกโก้นะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีคุณก็ไม่สามารถจะเคลมเป็นออร์แกนิกได้ราคาก็จะจำกัดอยู่ถ้าออร์แกนิกก็หมายถึงว่าเราต้องมีมีความคิดที่วางแผนออร์แกนิกตั้งแต่ตอนต้น
อืม ค่ะ ซึ่งแสดงว่าถ้าภาคเกษตรในประเทศไทยเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเป็นอาหารของโลก แล้วก็ต้องเป็นออร์แกนิก แล้วก็ตอบพรีเมียมในตลาดโลกได้ อันนี้เป็นโอกาสไหมคะ
วันนี้เราบอกว่าอาหารของโลกเนี่ย
อืม
เราต้องตัดเรื่องของต้มยำกุ้งอะไรออกไปก่อน
จ้ะ
อาหารของโลกต้มยำกุ้งไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยแกงขาไก่นี่อาหารของโลกใครจะไปกินแกงขาไก่ทุกวันไม่มีใช่ไหมชาวเกษตรเรานี่คืออาหารของโลก
อืม ค่ะ
เราลอง move ความสำคัญจากผู้ผลิตอาหารเนี่ยนะครับแปรรูปสำเร็จรูปเนี่ยไปสู่เกษตรเกษตรนี่แหละคืออาหารของโลก
ค่ะ ค่ะ
ข้าวอาหารของโลกทำไงให้มันมีผลผลออกมาเยอะๆในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับเราขายข้าวได้ราคาต่ำ
อืม
ขณะเดียวกันต่างชาติซื้อข้าวราคาสูง
ค่ะ
เพราะพ่อค้าโครงการเพราะเพราะระบบกลไกมันไม่ใช่เพราะเพราะมันราคาไม่ได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ราคามันได้แต่มันกลไก mechanism ตัวนี้ที่ทำให้มันมันไม่แฟร์
ค่ะ
เราต้องแยกก่อนว่าเมืองไทยเรามีประเด็นอย่างนี้อยู่เรื่องของความไม่แฟร์กับความประเด็น
อืม
mechanism ตัวนี้นะแยกตรงนี้ออกเราก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ค่ะ อืม
ถ้าเขาขายได้แล้วก็คนกลางสมมติผมให้คนกลางกินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คนกลางคุณกินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วนะคุณควรจะกินเพราะคุณเป็นคนหาลูกค้าได้แต่คุณไม่ได้กิน
อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าอย่างนี้เนี่ยนะชาวบ้านก็จะได้ราคาดี
ค่ะ อืม
คนซื้อก็ได้ราคาถูก
อืม
เราก็ winning
ค่ะ
ใช่ไหมคนซื้อสามารถจะราคาถูกแล้วเขาก็แข่งกับเวียดนามแข่งกับ
อืม
ประเทศอื่นได้
แล้ววันนี้ตลาดมันเขาเรียกว่าอะไร มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา มันจะมีโอกาสสำหรับคนที่เป็น เอส เอ็ม อี คนกลางๆยังไงกับการที่จะนำพาธุรกิจด้านการเกษตรไปในระดับโลกบ้างคะ
ปัญหาของ เอส เอ็ม อี เราคือขาดความคล่องเรื่องของเงิน
อืม
นะครับผมถ้าเกิดสมมติรัฐบาลเนี่ยช่วยให้เขามี cash flow ในการรันเนี่ยจำนวนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผมจำนวนไม่ต้องเยอะนะครับแต่ละแต่ละบริษัทแต่ละเจ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่าสามารถจะมีวงเงินเข้าถึงหนึ่งล้านถึงห้าล้านเนี่ยเขาสามารถจะเล่นเกมได้ต่อได้ละแต่การที่เขา
อืม
access ถึงการเงินยากเกินไป
ค่ะ
ทำให้พวกนี้ไม่เกิดแล้วบ้านเราเนี่ยต้องบอกลงว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจคือ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันการเข้าโอกาสสู่การเงินของ เอส เอ็ม อี ยากเกิน
อืม
นะคุณต้องพิสูจน์หนึ่งเหมือนกับต้องสอบเข้ามหาลัยอ่ะคุณต้องสอบอันนี้ต้องสอบนี้ต้องสอบนี้ต้องสอบนี้กว่าจะขอบนะก็ทำไม่ได้ละ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ผ่าน
ก็คือคือทิ้งละแล้วก็ทุกอย่างไปตายที่ใช้เงินนอกระบบพอเงินนอกระบบก็ทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ได้ต้นทุนสูงเกินไป
ค่ะ ค่ะ ต้นทุนสูงมากค่ะอืม
เพราะฉะนั้นโจทย์ที่สุดต้องแก้ที่ภาครัฐก่อน
อืม
ภาครัฐคงต้องสนับสนุนถ้าต้องการสนับสนุนต้องมีระบบการเงินจริงๆนะครับที่มาช่วยให้มันง่ายขึ้นเขาจะ access ได้
ค่ะ ให้เขาเข้าถึงได้จริงได้
เพราะจริงพวกนี้เขาเขาจะเป็นตัวกลไกที่สำคัญในการพัฒนา
ค่ะ
movement ตรงนี้
อืม
นะครับเป็น green movement ที่สำคัญเลยแล้วจะสร้างประเทศเป็นเป็นแหล่งอาหารได้ไหมได้นะครับแล้วพวกนี้มัน
ค่ะ
fast turnover นะ
ค่ะ
ปลูกกะหล่ำปีเนี่ยเดือนหนึ่งก็ออกมาผลผลิตได้
สี่ สี่สิบห้าวันได้แล้ว
สี่สิบห้าวันเดือนหนึ่งก็ได้แล้วสมมติเราลดนะฮะว่าสี่สิบห้าวันผมขอลดเหลือแค่เดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้มันได้มาชัวร์ขนาดนั้นแล้วก็เล่นสามสิบวันใช้สามสิบวันสามวันเห็นไหมครับเราเพิ่ม
อืม
capacity ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
มันสำปะหลังเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมมันสำปะหลังช่วงหนึ่งราคาขึ้นทำไมราคาขึ้น เพราะสงครามยูเครน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอาหารสัตว์ในตลาดมันขาด
ก็ต้องมาใช้ ไม่มี ค่ะ
ก็ต้องเอาตัวนี้มาทดแทน
โอ้
แต่ตอนนี้มันเริ่ม adjust โลกมันเริ่ม adjust
ค่ะ
โลกมันแก้ปัญหาตัวมันเองได้
อืม
ราคาก็ตกมาเหมือนเดิม
อืม
เออ
แล้วถ้าเราอยากจะให้ประเทศไทยไปอยู่ในจุดที่ได้เปรียบโดยการใช้การเกษตรเป็นตัวนำเนี่ยค่ะ อยากจะให้พี่จิโร่ให้มุมมอง strategic ให้เราสักนิดหนึ่งว่าทำยังไงเราจะไปตรงนั้นได้
เราเรามีสิทธิ์อยู่แล้วนะเราทำได้อยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้โจทย์เราเราเราโชคดีมากเลยนะประเทศไทยมันดินอุดมสมบูรณ์อ่ะเรา
อา
bless เรื่องนี้มากเลยนะเป็นสิ่งที่ประเทศอื่นอาจจะไม่มีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศภูมิอากาศเหมาะกับการปลูกในทุกรูปแบบ
ค่ะ
แต่เราอ่ะไม่เคยให้ความสำคัญเรื่องอื่นเรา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 พึ่งพระอินทร์พึ่งฟ้าพึ่ง
ค่ะ
เทวดาในการปลูกนะครับเรามาศึกษาตัว stimulant นะครับที่ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ทั้งประเทศไทยเกิดเป็นเป็นเป็นออร์แกนิกเราเป็นโลกเป็น
ค่ะ
hub ของออร์แกนิกได้ไหม
โอ้โฮ
ตอนนี้ถ้าอยากได้ออร์แกนิกฟาร์มโลกอะไรใหม่ๆมาอยู่ที่เมืองเมืองไทยได้หมดเลย
โอ้
ตอนที่ต่างประเทศเขาศึกษาเรื่องไข่ผำเขามาเมืองไทยเป็นตัวตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ไข่ผำมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมมันคือแทนอาหารได้แล้วมันมีวิตามิน
อืม
บี ครบอ่ะ
ค่ะ
โจทย์มันนี้มันแทนเนื้อสัตว์ได้เลยอ่ะ
อืม
คำถามคือจะมีพืชตัวไหนที่แทนเนื้อสัตว์ได้
โอ้
ไม่มีเพราะตอนโจทย์นี่โจทย์ของไข่ผำนี่ก็
ไม่มี
Amazing มาก
ค่ะ
ทุกคนต่างชาติพูดถึงไข่ผำก็จะบินมาเมืองไทยมาศึกษา
อืม
เมืองไทยไม่มีอุตสาหกรรมนี้แต่วันนี้พอหลังจากที่กระแสไข่ผำเริ่มมาผมเชื่อนะมันจะมีอุตสาหกรรมขึ้นมาตอบโจทย์นี้อย่างจริงจังถ้าถามว่านี่ผมจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะถ้าผมมีพื้นที่เหลือนะผมก็จะลงทุนไข่ผำแต่ผมไม่ลงทุนไข่ผำขายไข่ผำสดเนี่ยกิโลละยี่สิบบาทเนี่ยไม่เอานะผมจะทำเป็น
อืม ค่ะ อื ม ค่ะเออ
bioactive ขึ้นมาในอนาคตเพราะไข่ผำโปรตีนสูงมากมันควรจะเป็น
ค่ะ
product ที่เป็นแปรรูปสำเร็จรูปที่น่าสนใจได้ราคาด้วย
ค่ะ อืม ถ้าประเทศไทยจับของที่มีศักยภาพมาใช้นวัตกรรมยกระดับเขาก็จะสร้างมูลค่าใหม่ได้
ถูก ถูก มีผักบางตัวที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
ค่ะ
นึกออกไหมแล้วก็เคยคุยกันลอยๆนึกออกไหมแต่มี
ค่ะ
industry ตัวอย่างเช่นจิงจูฉ่ายเงี้ยเคยเห็นไหมต้มเลือดหมู
อืมค่ะ ค่ะ
เอ้ยมีด้านมีทุนนี่นั่นแต่ว่าเคยมีใครไปปลูก industry ไม่มีขึ้นตามศักยภาพของตัวเอง
อืม
ผักชีญี่ปุ่นต้องการเราเยอะมากเลย
ค่ะแล้วก็มาตามกระแส แล้วก็หายไป
มาตามกระแสแล้วก็หายไปผมบอกพวกนี้ถ้าเราเก็บไว้เนี่ยนะเมืองไทยจะสามารถเป็น
ค่ะ
hub ได้เลย
อืม
ใช่ไหมแล้วพวกเขาก็เวลา identify ผักพวกนี้ก็มาจากเมืองไทยนะ
ค่ะ
กะเพราเนี่ยชัดเจนมากเออคือไทยไม่รู้จะไทยจ่ายยังไงละถ้าเราสร้างแบรนด์อาหารไทยระดับโลกขึ้นไปตัวนี้ก็น่าสนใจ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
เออ
โอ้โฮ วันนี้ได้หลายมุมมองเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่านักธุรกิจที่ทำงานด้านการเกษตรอยู่เนี่ยต้องผ่านหลายด่านมากๆเลย อยากให้พี่จิโร่ให้กำลังใจแล้วก็ให้มุมมองค่ะ ภาคเกษตรกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้าเราเปลี่ยนถูกทางประเทศจะไปอยู่เฉิดฉายในระดับโลกได้
ผมเชื่อตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเมืองไทยเป็น hub ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมฝากไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี แล้วก็สำหรับ Farmer นะครับสำหรับแฟนคลับของ
ค่ะ
Farmer ทั้งหลายแหล่นะครับคนเราไม่สูงก็ต้องเขย่งถ้าเราไม่เก่งก็ต้องขยันโจทย์มีแค่นี้เองนะครับอันเราไม่รู้จักอะไรก็ต้องขยันต้องศึกษา
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเรียนรู้ต้องหานะครับผมเราจะหาเราจะเจอ channel ของตัวเองไม่มีใครจะมามาวาง channel ของตัวเองได้หรอกครับตัวเองต้องเป็นคนวาง channel ตัวเองเพราะเราต้องหาด้วยตัวเองผมฝากให้ทุกคนหาตัวเองแล้วกันนะครับ
โอ้ ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าครบจบมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งมุมมองความคิด เห็นวิสัยทัศน์ในการที่จะขับเคลื่อนไป ถ้าใคร Capture ประเด็นไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยรับรองค่ะจะติด speed ให้กับธุรกิจด้านการเกษตรของเราเติบโตแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปแล้วก็เราอยากจะขออนุญาตโอกาสหน้าๆค่ะต้องชวนพี่จิโร่มาแบ่งปันอีกหลายองค์ความรู้กับพวกเราเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีเลยครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณเก๋ขอบคุณครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรานะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ The Farmer ของเราด้วยจะนำพาเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะยกระดับภาคธุรกิจการเกษตรของไทยให้เติบโตและยั่งยืนค่ะ